ให้สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับมากับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ขอโอกาสส่งงานกลางแดดเลยนะฮะกับรถ Toyota Fortuner Legender GR นะครับตัวนี้เป็นตัว GR คือจะมีของแต่ง GR มารอบๆคันเดี๋ยวเราจะพาไปดูพร้อมกับความสวยงามเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถสีดำนะได้มีโอกาสอากาศดีๆเนี่ยพามาตรวจงานกันด้านนอกเนี่ยมันคือความสุดมากๆเพราะว่าสิ่งที่หลายๆคนได้เห็นกลางแดดนะครับมันทำให้รู้ว่ารถสีดำเนี่ยเวลาเจอแดดเนี่ยแล้วรถเงาๆเนี่ยมันเงาอย่างนี้จริงๆอ่ะโอเคมาดูด้านหน้าก่อนเลยสำหรับ GR ก็คือในเรื่องของกันชนหน้าก็จะมีนี่สัญลักษณ์ตัวนี้แล้วก็รูปทรงของ GR ที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับพามาดูอันที่2นะฮะถ้าดูจากข้างนอกเลยปั๊มเบรกจะเป็นสีแดงแต่ว่าจะมีสติกเกอร์นี่ฮะคำว่า GR แปะอยู่ด้วยอย่างนี้นะครับพามาดูรอบคันต่อแล้วก็พามาดูความสวยงามด้วยคันนี้นะครับเคลือบแก้วในสเต็ปเมกาเซรามิกโปรภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องโดยสารรวมถึงล้อแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่ครับปั๊มเบรกด้านหลังก็มีเหมือนกันนะฮะเป็นสีแดงแต่ว่าอันนี้ไม่ชัดเดี๋ยวพาไปดูที่จะชัดนะครับ ในตัวรถนะครับก็ยังคง สวยงามมาเหมือนเดิมเท่าที่ผมทราบรู้สึกสปอยเลอร์จะเปลี่ยนมาด้วยนะเห็นนะสปอยเลอร์จะดูทรงที่เฉี่ยวขึ้นนะครับและด้านหลังก็จะเห็นคำว่านี่สัญลักษณ์ของ GR เช่นกัน GR Sport นะครับเป็นของแต่งนะครับ นี่พาดูด้านหลังเห็นชัดเลยนะปั๊มเบรกสีแดงมีสติ๊กเกอร์คำว่า GR แปะอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็พามาดูนี่ปั๊มด้านหน้าเวลาล้อมันวางสวยมันสวยมากเห็นปะจะมี GR แปะอยู่อย่างนี้พามาดูด้านในดีกว่าด้านในก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับในส่วนของมาถึงเลยพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับแล้วก็ด้ายแดงเห็นไหมด้ายแดงแล้วก็มีตรงกลางเป็น center สีแดงตรงนี้จะเป็นเขียนว่า GR อยู่แล้วก็ปุ่ม Push Start จะเป็น GR ด้วยนะครับอันนี้เห็นไหมครับ แล้วก็มาในส่วนของกุญแจนี่กุญแจก็จะเป็นคำว่า GR อยู่ด้วยเป็น Fortuner เหมือนกันทรงเดิมแต่ว่ามี GR แปะอยู่ข้างหลังโชว์ความ limited นะครับ ต่อไปเป็นเบาะนะครับเบาะจะแบบปักคำว่า GR 2เบาะนะครับแล้วหนังจะเป็นหนัง Alcantara ผสม หนังอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น Alcantara หรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นหนังผ้าผสมเบาะหนังแล้วกันโอเคในส่วนพรมจะมีคำว่า GR มาทั้ง3ชิ้นนะครับ1 2แล้วก็ด้านหลังเป็น GR ด้วยนะครับเป็นบุด้ายแดงทั้งคันนะสวยมากเลยก็คือดำด้ายแดงเห็นไหมเป็นดำด้ายแดงทั้งหมดข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนชิ้นที่3จะเป็นชิ้นนี้นะครับโอเคเลยสวยงามมากๆครับถ้าจะให้ดีนี่มีตรงนี้เป็นคำว่า GR ด้วยจะดีมากเลยนะเห็นปะสำหรับคันนี้นะใช้เวลาในการทำนะครับ2วันนะครับกับรถสีดำก็อย่างที่ท่านเห็นนะคุณภาพงานออกมาเนี่ยไม่กล้าขับกลับบ้านเลยทีเดียวผมก็ไม่ค่อยอยากจะจับเลยเพราะว่ารถมันเงามากๆนะครับตอนนี้โทนกลางแดดสะใจ วัยรุ่นจริงๆนะฮะสำหรับวัยรุ่นที่ชอบ Toyota Fortuner Legender นะครับ GR คันนี้นะครับบอกไว้เลยว่าเงาสะใจจริงๆนะครับ โอ้โหโอเคครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วขนาดอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้นะครับรับรองว่า เงาสมคำล่ำลือแน่นอนวันนี้มิกกี้เสกรถสวยลาไปก่อนสวัสดี